สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็บรรยากาศสบายๆนะครับ
ก็
ฝนใกล้จะตกนะครับ ข้างหลังเป็นสวนมะละกอนะครับ ที่ของที่บ้านปลูกไว้นะครับ แล้วก็ ฝนก็จะตกเนาะลมเย็นสบายนะครับ
ใช่ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองครึ่งจะบ่ายสามแล้วนะคะฝนจะตก
ก็เลยวันนี้มาทักทาย แฟนคลับนะครับของน้องแนนนะครับ กับช่องแนนสาวมอญเนาะนะครับ
ใช่
ก็มีคนถามว่าหายหน้าหายตาไปไหนมาไม่ทำคลิปเลยนะครับ
ใช่ค่ะก็
ก็ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันมีช่องของแนนสาวมอญเนี่ยนะครับ ได้ขออนุมัติการสร้างรายได้ไปแล้ว แต่ว่า ไม่ผ่านกฎของ YouTube นะครับ ซึ่งผมก็หาสาเหตุไม่ได้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ อาจจะเป็นเพราะคลิปบางคลิปที่ดูล่อแหลมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ได้ลบไปแล้วนะครับ นะแล้วก็กำลังจะ ส่งเรื่องขอใหม่นะครับในวันที่ 3 นี้แล้วก็ มันมีอีกช่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นช่องที่ของผมเองเนี่ยนะครับชื่อช่องว่าตลอนไทยแลนด์เนี่ย นะครับ ก็ทำมานานแล้วนะครับ ช่องนี้ทำมานานมากนะครับ ก็ไม่มีใครรู้จักหรอกนะครับ นะพอมีแนนสาวมอญเข้ามาเนี่ยก็ทำให้คนรู้จักช่องตลอนไทยแลนด์มากขึ้นนะครับ ปรากฏว่าช่องนี้เนี่ยก็ได้อนุมัติการสร้างรายได้แล้วนะครับ ก็เลยช่วงนี้เนี่ยนะครับคลิปที่ทำส่วนใหญ่ก็อาจจะไปลงที่ช่องตลอนไทยแลนด์นะครับ อันนี้ก็ เพื่อเป็นค่าขนมนะครับ รายได้เป็นค่าขนมให้กับ
ค่านมนิวตัน
ค่านมนิวตันนะครับ
ค่านมนิวตัน
ก็เลย ทำคลิปไปลงช่องนั้นนะครับ
แต่ช่องนี้ก็
แต่ไม่ใช่ว่าจะทิ้งนะไม่ใช่ว่าทิ้งนะ ก็คือยังลงคลิปอยู่นะครับลงคลิปอยู่
ใช่ เพราะว่าหนูก็เสียดายช่องหนูมากๆคนดูเยอะใช่
เพราะว่าแฟนคลับคนติดตามก็หลายหมื่นนะครับ
หนูก็เสียดายนะยังไม่มีรายได้ถ้ามีรายได้หนูไม่ต้องทำงานแล้วหนูก็มาดูแลนิวตันที่บ้านแทนนะคะ
ครับ
ก็อยู่บ้านแล้วก็จะได้มีเวลาทำคลิปมากขึ้น
ใช่
เพราะว่าถ้าตอนนี้รายได้มันยังไม่มีนะคะเนื่องจากว่าช่องของพี่นัทก็ยังไม่ได้แค่อนุมัติเพิ่งอนุมัติเองนะคะก็เลยค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน
อือฮึ ใช่แล้ว ก็ ช่วงสงกรานต์นี้นะครับ ก็จะกลับไปเยี่ยม นะครับ บ้านแนนนะครับ ที่เมืองอะไร
เมืองเย
เมืองเย รั
รัฐมอญค่ะ
ฐมอญนะครับ ก็จะเดินทางกันวันที่
วันที่9
9นะครับ เดินทาง
คือการเดินทางก็คือแล้วแต่นะคะถ้าจะกลับกับรถก็ค่ารถประมาณ 2,500 นะคะต่อคนก็มันก็จะตีไป
2,500นี่คือเที่ยวเดียวใช่ไหมไม่ใช่ไปกลับใช่ไหม
เที่ยวเดียวค่ะถ้ามีของไปก็ต้องจ่ายค่าของอีกนะเพราะค่าของก็เท่าตัวเหมือนกัน
เที่ยวเดียว เท่ากับว่า สองคนน่ะถ้าเดินทางไปบ้านแนนน่ะสองคนจะต้องจ่ายค่ารถอย่างเดียวเนี่ย10,000นะครับ
ค่ะไปกลับนะคะ
ก็เลยเปลี่ยนวิธีก็เลยจะกลับเครื่องบินแทนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จองตั๋วไว้แล้วนะครับ ก็ถูกกว่า
ใช่
ครึ่งหนึ่งถูกกว่ามาก
แล้วเราจะได้
ถูกกว่าไม่ถึงครึ่งอ่ะนะครับค่าตั๋วเที่ยวหนึ่งก็1,000 กว่าบาทเองนะครับ
ถือโอกาสไหว้พระที่ย่างกุ้งด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ชเวดากองนะคะเดี๋ยวจะไปไหว้พระกันแล้วก็ไปเทพทันใจที่พี่นัทอยากไป เคยไปแล้วรอบนึงนะแต่พี่นัทก็ยังอยากไปอยู่ไปทำบุญก็เลยว่า
ใช่แล้ว
จะแวะเข้าไปนะคะอาจจะขากลับอะไรเงี้ย
ก็เดินทางวันที่9นะครับวันที่ 9 กลับวันที่17นะครับกี่วัน8วัน
กลับวันที่ 8 วัน
ก็ 8เพราะว่าเดินทางด้วยเนาะ
ไม่ถึง8 วันหรอก ใช่
นะครับเพราะว่าเดินทาง ต้องนั่งรถจากสนามบินเนี่ยนะครับหลังจากที่ลงเครื่องบินที่ย่างกุ้งนะครับจะต้องไปขึ้นรถก็ไม่ไกลนะครับจากสนามบินนะครับต้องนั่งรถ1คืนเต็มๆนะครับขึ้นรถนั่งรถไปที่
ใช่ ไปที่เมืองเย
เมืองเยนะครับ
แต่จากที่เมืองเยนะคะต้องนั่งรถไปบ้านหนูอีก
ก็นั่งต่อรถเข้าไปที่บ้านแนนอีกนะครับก็ใช้เวลาอีกเป็นครึ่งวันเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ประมาณ 3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงแต่คือรถมันมีแค่เที่ยวเดียวไง ถ้าหนูนั่งมาจากย่างกุ้งมาลงที่เยตอนเช้าหนูก็ต้องรอยันบ่ายนู่นบ่าย
ครับ
3กว่ารถจะออกเพราะรถมันมีเที่ยวเดียวนะคะก็รถออกประมาณบ่ายๆไปถึงบ้านก็มืดเลยล่ะค่ะ
ก็มืดก็เท่ากับว่าเราใช้เวลาเดินทางเนี่ย
ใช่ 2 วัน
ก็2วันนะฮะ2 วันเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่มันก็อาจจะน้อยนะครับ
ใช่ค่ะ อยู่บ้านก็แค่ 4 วันเอง
ก็ช่วงเวลาที่เหลือนะครับก็จะเก็บเกี่ยวนะครับนะฮะ เรียนรู้นะครับวิถีชีวิตของ
ใช่
ชุมชนชาวมอญนะครับของมอญจริงๆเนี่ยนะครับของ ทางฝั่งของบ้านแนนนะครับแล้วก็มีถือโอกาสไปเยี่ยม พ่อแม่ด้วยนะครับแล้วก็
พ่อ พ่อตาแม่ยายใช่
ไปใช้ชีวิตนะครับอยู่นะครับสัก 2-3 คืนเนาะนะครับแล้วก็
คือหนูอะ ตั้งใจไว้ว่าถ้าไปนี้ใช่ไหมหนูให้พ่อหนูอะพาพี่นัทเข้าป่าว่าไปเดินป่าอาจจะไม่ได้ไปล่าสัตว์หรือว่าอะไรนะคะเพราะว่ามันใกล้กับสงกรานต์พ่อก็เขาอาจจะไม่อยากไปล่าสัตว์อะไรเงี้ยนะคะก็ให้พาไปเดินป่าด้วยกันนี่แหละค่ะหนูก็จะไปด้วยไม่ได้ไปแค่พี่นัทนะคะหนูก็จะเดินป่ากับพี่พ่อเหมือนกันไม่รู้ว่าพี่นัทนี่จะเดินทันหนูหรือเปล่า
ก็จะเก็บเกี่ยวบรรยากาศนะครับ มาถ่ายทอดให้แฟนคลับนะครับชมให้ได้มากที่สุดนะครับว่าวิถีชีวิต นะครับ บ้านเมืองเขาเป็นยังไงนะครับใช้ชีวิตอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ บ้านหนูจนจน
ก็บอกก่อนนะว่า บ้านของแนนเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้อยู่ในเมืองมากนะครับอยู่
ไม่ได้เมืองเลย
ในชานเมืองเลยอยู่ในอาจจะเรียกว่าป่าสักนิดนึงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น
อยู่ในป่าเลยใช่ค่ะอยู่ในป่าเลย
การล่าสัตว์การหากินแบบนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับของที่นั่นท่าน
ใช่
คนอาจจะเอ๊ะทำไมตอนนี้ยังมีการล่าสัตว์อะไรอยู่เหรออะไรเงี้ยนะครับก็ยังมีอยู่นะครับยัง
คือบ้านหนูก็ยังเปิดอยู่ใช่
คือเป็นเรื่องปกตินะครับก็คือยังไม่มีกฎหมายในเรื่องของห้ามประกาศหรือห้ามล่าสัตว์หรือประกาศให้เขตพื้นที่นั้นเป็นเขตอนุรักษ์อะไรยังไม่มีเหมือนบ้าน่เรานะเพราะฉะนั้นชาวบ้านเองก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปหาอาหารนะครับแล้วก็หาของป่านะครับ
ใช เพื่อที่จะขาย
มาขายมากินมาขายนะครับประทังชีวิต
นำเงินมาใช้ใช่ค่ะ
ได้นะครับเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับผมก็อยากไปมากๆนะครับอยากไปถ่ายคลิปนะครับ
ถ้าไปไม่ติดก็ช่วงสงกรานต์ก็คือมีสิทธิ์ที่จะได้ไปล่าสัตว์กับพ่อด้วยแหละ
ก็มีหลายคนกังวลอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะไปช่วงนี้จะปลอดภัยหรือเปล่าในเรื่องของเชื้อโควิด
เราจะป้องกันตัวเองให้มากที่สุดให้ดีที่สุดเลยเนาะ
นะครับ ก็ประเมินแล้วนะครับแล้วก็สอบถามหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยครับเขาก็บอกว่า พม่าเองเนี่ยนะครับ ยัง ในส่วนของการป้องกันอะไรอย่างเงี้ย คือมันยังไม่ใช่พื้นที่เสี่ยงครับก็คือยังไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่
ใช่ ยังไม่มีติดเชื้อ
ยังไม่มีติดเชื้อนะครับซึ่งในการเดินทางเนี่ยส่วนที่จะต้องระวังก็คือช่วงอยู่ที่สนามบินแค่นั้นเองนะครับ
นะตอนนี้ ใช่ค่ะเราก็จะป้องกันตัวเอง
นะอย่างจากที่เข้าไปแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะไม่มีเรื่องอะไรน่ากังวลแต่อย่างน้อยแต่ยังไงเราก็ต้องป้องกันตัวเองนะเพราะว่าจากสนามบินเนี่ยเรานั่งเหมือนกับนั่งรถเข้าต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่งรถจากในเมือง ไปต่างจังหวัดไกลๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งใช้เวลาเป็นคืนนะครับเวลาจากเมือง จากย่างกุ้งเนี่ยมาถึงในที่เมืองเยเนี่ยก็หลายร้อยกิโลนะครับก็นั่งรถเป็นคืนเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ใช่
พื้นที่เองเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นพื้นที่ระบาดนะครับเพราะฉะนั้น ก็ยังไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับแต่ยังไงก็ป้องกันตัวเองนะฮะ
แต่เราก็ป้องกันตัวเองเนาะ ใช่เดี๋ยวหนูจะเป็นสาวไทยที่สวยที่ประเทศพม่าตอนที่กลับไปให้พ่องงว่าเอ๊ะทำไมลูกสาวสวยจัง
<laughs>
มันต้องสวยกลับไปวันหนึ่งเดี๋ยวต่อไปก็จะใช้วิถีเหมือนพม่าทั่วไปคนมอญทั่วไปนั่นแหละค่ะ
ก็มาอัปเดตนะครับให้แฟนคลับนะครับ จะได้รู้ว่าหายหน้าหายตาไปไหนมานะครับก็รอชมคลิปเรื่อยๆนะครับ ผมก็มีคลิปนะครับทำคลิปกับน้องแนนก็ทำออกมาเรื่อยๆนะครับก็ฝากติดตามทั้ง2ช่องเลยเนาะนะครับช่อง
ใช่ค่ะ
สาวแนนด้วยแล้วก็ช่องตลอนไทยแลนด์ด้วยนะครับ ก็ตลอนไทยแลนด์เองก็ตอนนี้ก็ได้
ก็
สร้างรายได้มา ประมาณ1อาทิตย์แล้วนะครับก็ได้เงินนิดหน่อย <laughs> นิดหน่อย
ใช่
นะครับก็ ทำเรื่อยๆนะครับอย่างน้อยๆก็ส่วนนี้ก็ยังเป็นค่าขนมของนิวตันเนาะเป็นค่านมของนิวตันนะครับเพราะว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะได้มีกำลังใจนะครับ
ใช่ค่ะ <chuckles> อันนี้คือสำคัญมาก
ทำ
ตั้งแต่บอกว่ามันขอสร้างรายได้ไม่ได้อะไรเงี้ยหนูก็แบบท้อหนูบอกกับพี่นัทว่าท้อไม่อยากทำแล้วอ่ะพี่นัทบอกว่าทำไปเถอะหนูคิดว่าคอแล้วไม่ได้คือจะคอไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ยหนูก็เลยท้อแบบไม่ทำแล้วพี่นัทก็เลยบอกว่าทำไปเถอะหนูเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยขอใหม่อะไรเงี้ยมันไม่ผ่านตอนนี้มันก็จะผ่านแหละสักครั้งนึงอะไรเงี้ยพี่นัทก็เลยเอาคลิปหนูมาลงในช่องของพี่นัทช่องตลอนไทยแลนด์ตอนนี้มันก็ได้รายได้แล้วทำให้หนูมีกำลังใจว่าทำต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่หนูจะได้มาอยู่บ้านแล้วก็ได้มาทำอะไรที่บ้านสะดวกกว่า
ครับก็อัปเดตให้แฟนคลับนะครับชมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ
ใช่ แล้ว ที่พี่ๆให้หนูตัดผมนะคะ <chuckles> ตัดผมเรียบร้อยแล้วคือหนูเป็นคนไม่มั่นใจในผมตัวเองหนูอยากได้ผมยาวๆไงแต่พี่นัทพูดมาแล้วว่าให้หนูตัดผมใช่ไหมเพราะมันยาวไปเนาะ
ตัดผมแล้วนะฮะ นี่บรรยากาศนะครับตอนนี้ ลมแรงนะครับเพราะว่า ฝนใกล้จะตกนะครับนี่
ใช่ค่ะ
ฝนใกล้จะตกแล้วนะฮะ
แม่ไม่ต้องรดน้ำผักแล้วตอนเย็นนี้ถ้าฝนตกนะ
<laughs>
แม่อยู่เฉยๆไม่ได้แต่เช้า
นี่นะฮะ โอเคครับ
นิวตันร้อง
ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะแล้วก็คอยชมนะครับคลิปใหม่ๆที่จะอัปเดตให้แฟนคลับได้ชมกันครับสวัสดีครับ
ยังไม่ถึง 10 นาทีเลย
ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ